สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ ยังคงอยู่ที่ สวนพฤกษศาสตร์
There's the rain chucking all through.
Wollongong Botanic Garden Wollongong เป็นเมืองที่มีคนไทยอยู่อาศัยมากที่สุดเมืองหนึ่งนะคะ อยู่ห่างจากซิดนีย์ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร
Be like a weed from when there's enough flowers.
Mui mui you uh, you put on
ธรรมชาติที่สวยงาม เป็นมีความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ฟังเสียงนกร้อง
You photo my my you stay you
ดอกไม้ดอกเล็กๆ สวยงาม
you look
สวยงามตระการ
yeah yeah you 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 yeah.
ตา เป็นอีกมุมหนึ่งของสวนพฤกษศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์จะรวบรวมพันไม้ นานาชนิด นี่ก็เป็นดอกหน้าแมว ดอกเล็กๆ บริเวณนี้จะอยู่ที่หน้าสวน ที่จริงถ้าส่องกล้องเต็มพื้นที่ก็จะ location สวยงามมากนะคะ แต่ว่าพอดีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเป็นช่วงวันหยุดชมความงามทางธรรมชาติแบ่งปันความสุขกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนจะอยู่ติดภูเขานะคะ วิวสวยงามมาก
Maria?
วิวบริเวณนี้สวยงามมากจริงๆ
Five minutes, I'm going good.
กำลังจะเดินไปที่สวนกุหลาบ
Oh, wow.
ดอกไม้กำลังกำลังบานกำลังงาม
Saturday afternoon.
เป็นช่วงเดือนตุลาคมตอนที่ถ่ายทำนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าคลิปไม่ได้ on air ตรงเดือนนะคะ
Take it. Bye.
คลิปน่าจะ on air ช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ว่ามาเที่ยวช่วงเดือนตุลาคม เป็นช่วงหน้าร้อนของที่นี่ แต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนเลยค่ะปีนี้ วันที่มาเที่ยวชมก็ยังหนาวอยู่นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่สิบ สิบหก สิบเจ็ด องศาค่ะ
Uh, the rose garden, but it's not, there's not the sun out.
มุมสวนนี้จะเป็นมุมสวนที่ นักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูป เยอะที่สุด เป็นสวนกุหลาบแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กุหลาบยังไม่ออกดอกค่ะ เป็นช่วงที่ทางสวนกำลังตัดแต่งกิ่ง แต่ก็ยังคง ความงามอยู่นะคะ เพื่อนๆคะ ถึงว่ากุหลาบจะไม่ออกดอก แต่ก็ยังงามอยู่ หรือว่าเราไปเห็นที่ไหนก็งามหมดก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนๆคะ <laughs> แบ่งปันความสุขกันค่ะ ไปที่ไหนก็รู้สึกตื่นเต้น เออ สวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ถ่ายไปก็มีความสุขไปนะคะ เพื่อนๆคะ มีความสุขนะคะ ถ่ายคลิปก็มองหาเพื่อน มาเที่ยวกับเพื่อนแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะปลีกตัวมาทำคลิป กลัวหลงก็จะมองหาเพื่อนไปด้วย สะพานตรงนี้ก็ที่จริง location ถ้าข้ามสะพานได้ก็สวยนะคะ แต่ว่า วันนี้น่าจะสะพาน ไม่พร้อมที่จะใช้งาน เคยมาเที่ยวเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เป็นช่วงที่ ดอกไม้กำลัง เบ่งบาน สนใจต้นนี้ค่ะ เหมือนกับเตยทะเล น่าจะเป็นเตยทะเล แล้วนี่ก็มอนสเตอร่า ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ สวยงามมาก จะเป็นทางเดินที่เดินเดินตามทางล่องน้ำ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็เสียงนกร้องเป็นความเป็นธรรมชาติของที่นี่น่าทึ่งมากนะคะ เพื่อนๆคะ จะมีนกนานาพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ แล้วนกก็จะคุ้นชินกับผู้คน แม้กระทั่งเราเดินไปใกล้ๆเขาก็จะ ไม่บินหนี มาเจอคาร่าลิลลี่ดอกใหญ่มาก ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆคะ ความสูงของต้นนี่ประมาณเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเลยนะคะ เม็ดกว่าเลยนะคะ คาร่าลิลลี่จะชอบความความชื้น ปลูกข้างร่องน้ำอย่างนี้เขาชอบเลยนะคะ แต่ถ้าปลูกตามตามจัดสวนธรรมดาแล้วให้น้ำปกติธรรมดาก็ไม่ได้ต้นใหญ่สูงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ Lunee จัดดอกไม้ประดิษฐ์ คาร่าลิลลี่จะเป็นดอกไม้ที่ ระดับต้นๆที่ Lunee จะเลือกมาจัดดอกไม้นะคะ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วนี่ก็เป็นคาร่าลิลลี่ดอกสีเขียว โคนขาว โคนขาวครีม